สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่ผม SeeKerTV อีกแล้วนะวันนี้ก็อยู่ใน map Grow a Garden นั่นเองนะครับผมวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดูบั๊ก cooldown นั่นเองนะปลาหมึก cooldown แค่ สิบห้า วินะเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูนะนี่ฮะเห็นไหมอันนี้คือมันทำงานแล้วนะครับเห็นไหม นี่เนี่ย ready นะครับ พอมันใช้ปุ๊บ cooldown เนี่ยเห็นไหมสิบสี่ วินะครับนะก็คือ สิบสี่ สิบห้า วิประมาณนี้นะครับผมนะก็คือบั๊กที่ผมทำติดนะทำกว่าทำกว่าจะติดพูดอย่างนี้ดีกว่าผม เอาจริงนะผมลังเลมากเลยผมจะสอนดีไหมวะนะครับถ้าผมสอนแล้วคือผมทำไม่ติดอีกเนี่ยมัน ผมรู้สึกเสียดายมากนะผมกว่าจะทำติดนะครับนะทุกคนซึ่งไอ้บั๊กนี้นะออกเข้าเกมก็ไม่หายนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะทำให้ทุกคนดูฮะนี่เนี่ยเห็นไหมมันจะ มันจะ cooldown อย่างเงี้ยวนไปเรื่อยๆสิบห้าวินะครับผมนะซึ่งผมไม่มีเอ่อเขาเรียกอะไรนะ ไม่มีไดโนเสาร์พ่นพิษอะนะครับผมนะที่แบบพ่นพิษแบบเพิ่ม เอ็กซ์ พี นะรัวๆอะไรอย่างงี้นะครับผมอยากได้มากนะแต่ผมไม่มีนะผมก็เลยต้องใช้เต่าไปก่อน <laughs> แม่งโคตรอนาถเลยกูนะใช้เต่าไปก่อนนะครับนะเพราะว่าเอ่ออัปเดตที่แล้วอัปเดตไดโนเสาร์ผมดวงสวยมากๆเลยนะเพราะว่าผมไม่ได้เลยนะไดโนเสาร์ไดโนเสาร์พ่นพิษนะครับผมนะผมอยากได้มากอะเออแต่ว่าได้ อะไรก็ไม่รู้นะแต่อะไรก็ไม่รู้แต่ผมก็เลยใช้เต่าแทนนะซึ่งเต่านะมีความสามารถในการแบบ เพิ่ม เอ็กซ์ พี นะครับผมนะ หนึ่งพัน เลยนะครับผมนะมันจะสุ่มนะครับผมนะทุกคนก็ถือว่าเพิ่มเยอะเหมือนกันนะครับผมแล้วผมให้ปลาหมึกนะไปก๊อป skill ของเต่านั่นเองนะซึ่งมันจะให้ เอ็กซ์ พี เนี่ยเห็นไหมให้ เอ็กซ์ พี ให้ลิง หนึ่งพัน นะครับผมนะทุกคนก็เอาเป็นการปั้มเวลไปนะครับผมนะทุกคนก็ใช้งี้ไปก่อนแล้วกันนะสำหรับเรานะครับผมสำหรับผมเองนะผมไม่มีเอ่อไดโนเสาร์พ่นพิษอะดิเสียดายมากนะใครที่อยากบริจาคก็สามารถติดต่อมาได้นะครับผมนะโอ้โหกูโอเคนะครับนะซึ่งผมลังเลมากนะว่าผมจะสอนดีหรือเปล่านะครับผมนะเออ อืมเพราะผมกลัวทำไม่ติดแล้วนะครับผมนะสำหรับใครที่แบบ อยากให้ผมสอนนะฮะก็ฝากกดไลค์นะฮะกด Subscribe แล้วก็กดคอมเมนต์ก็แล้วกันนะครับผมนะฮะก็ <laughs> ผมไม่อยากทำจริงๆนะเพราะว่าผมทำแล้วผมทำไม่ติดอะผมรู้สึกเสียดายมากนะเอาจริงๆไหม เนี่ยเห็นไหมมัน cooldown แบบ ดูดิเดี๋ยวผมกดให้ดูฮะ เนี่ยเห็นไหม cooldown ทุกๆสิบห้าวินะครับผมนะทุกคนดูดิโคตรโกงอะเออ แล้วผมกว่าจะทำติดนะทุกคน ดูดิ โอ้โห ผมไม่แน่ใจนะทำกับตัวอื่นได้หรือเปล่านะแต่ผมก็ทำพอกับตัวอื่นนะแต่ตัวอื่นก็ไม่ติดนะครับผมผมก็ไม่รู้จะทำกับตัวไหนด้วยแหละประเด็นนะครับผมเพราะว่า ผมไม่มีตัวโกงๆอ่ะสัตว์เลี้ยงโกงๆไม่มีครับผมนะเออถ้าที่มีก็เพิ่ม เอ็กซ์ พี ก็น่าจะเป็นไอตัวแค่เต่านะครับผมนะทุกคนที่เพิ่ม เอ็กซ์ พี ทั้งหมด หรือว่าสุ่มอะไรอย่างเงี้ยนี่นี่เพิ่มอีกแล้วทุกคนเห็นไหม ก๊อปก๊อปให้ใครก๊อปให้นกฮูกครับเมื่อกี้โอ้โหขึ้นรัวๆเลยฮะ โคตรดีครับผม ดูดิ ไม่มีมังกร เอ๊ย ไม่ ไม่มี เอ่อ ไดโนเสาร์ครับ ก็ใช้เต่าไปก่อนแล้วกันนะครับผมนะ ก็ถือว่าได้เยอะเหมือนกันนะเต่านะครับผม แต่ว่าข้อเสียของมันคือมันจะมีสอง skill นะเต่านะ มันจะมีสอง skill เอ่อ ทางด้านรดน้ำนะครับผมนะ แล้วก็เพิ่ม เอ็กซ์ พี นั่นเองนะ นี่เห็นไหม มันจะมีแบบ สิบ นาทีนะ จะเพิ่ม เอ็กซ์ พี นะครับผมนะ หนึ่งพัน กว่านะ แล้วก็ทุกๆ หนึ่งร้อย วินะ หนึ่งร้อยยี่สิบ วิจะมีโอกาส เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ สเปรย์น้ำนะครับผมนะ หรือว่าพ่นน้ำนะครับผมนะ มีโอกาส สิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่ติดเวทนะครับผมนะ ก็คือ มันมีสอง skill ข้อเสียมันอยู่ตรงนี้แหละ บางทีปลาหมึกมันก็ก๊อป มันไปก๊อป เอ่อ skill รดน้ำแทนนะครับนะทุกคน ก็ข้อเสียมันตรงนี้เลย เนี่ยเห็นไหม มันไปก๊อปอันนี้อีกแล้ว รดน้ำเนี่ย ติดเวทตรงนี้ทุกคน <chuckles> ติดเวททำไมวะเนี่ย <chuckles> เออ ก๊อป ก๊อปแต่ เอ็กซ์ พี น้องหมึก ก๊อปแต่ เอ็กซ์ พี เลย โอ้โฮ คือ <tsk> ผมไม่มีพ่นพิษอะ ผมมีพ่นพิษนะ ผมบอกเลยผมจะปั๊ม เอ็กซ์ พี รัวๆเลยครับทุกคน แต่เสียดายครับ มันไม่มีครับทุกคนก็ต้องทำใจนะครับ อันนี้ อืม เฮ้ย ได้ เอ็กซ์ พี อีกแล้วเนี่ย ตัวลิง ลิงตัวนี้ได้ เอ็กซ์ พี ครับ โอ้โฮ ได้ทีละพัน ทีละพันน่ะ สิบ สิบห้า วิได้พัน สิบห้า วิได้พันนะครับ ก็ถือว่าได้เยอะเหมือนกันนะทุกคน แต่ว่าถ้าเป็น เอ่อ ตัวพ่นพิษนะครับผมนะ ก็น่าจะได้แบบเยอะกว่านี้นะ เพราะว่ามันแบบมันพ่นตั้ง สาม ครั้งใช่ไหมทุกคน เออ ครั้งละแบบ เจ็ดร้อย หนึ่งพัน อะไรเงี้ย ก็แล้วแต่ level อะไรงี้ไปนะครับทุกคน แต่ว่าผมใช้เต่าแทนแล้วกัน โอ้ ดูดิ โอ๊ย แต่มันขึ้นรัวๆเลยนะทุกคนเห็นไหม มันก็ได้อยู่นะ ไม่ได้แย่นะทุกคนดูดิ อืม ดูนะครับ นี่ เจ็ด คูลดาวน์ครับ สี่ สาม อ้าว มันค้างอะ <chuckles> เอามาแล้ว นี่ใช้แล้ว โอ๊ย นี่ไง ได้ เอ็กซ์ พี อีกแล้วครับผม ปั๊มยาวๆครับ ผมบอกให้ โอ้ แต่เสียดายครับผมไม่มีอันนี้อะสิ ไม่มีมังกรพ่นพิษนะครับ ไม่ใช่มังกรสิ ไดโนเสาร์พ่นพิษนะครับผมนะ อยากได้เหมือนกันนะเนี่ย เอาจริงๆไหม อยากได้พ่นพิษมากเลยอะ หาซื้อดีไหมเนี่ย แต่ก็แพงอะ เออ ซื้อก็แพงครับผมนะ มีร้านไหนสปอนไหม <chuckles> โอเค ก็เอาว่าสำหรับคลิปนี้นะ ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ย้ำอีกทีนะ สำหรับใครที่แบบอยากให้ผมสอนทำนะครับนะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะ คอมเมนต์กดไลค์กันเยอะๆนะครับผมนะทุกคน เดี๋ยวจะมาสอนนะฮะ ก็มัน มันไม่ได้การันตีนะว่าจะติดอีกรอบนะ เก็ตไหม เพราะว่าที่ผมเสียดายนะครับผมนะ เออ ถ้าผมแบบไปสอนทำแล้วผมทำไม่ติดเงี้ย คือผมก็ต้องเสียบั๊กของผมเองไง เก็ตไหมทุกคน ซึ่งไอ้บั๊กนี้นะครับผมนะ ผมไม่รู้ว่าแก้ยังไงด้วยนะจริงๆ เพราะว่าออกเข้าเกมใหม่ก็ยังไม่หายนะ เดี๋ยวผมจะลองออกเกม เอาเกมเข้าใหม่ให้ดู โอเค ตอนนี้ผมออกเกมเข้าใหม่แล้วนะครับผมนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าบั๊กมันจะหายหรือเปล่านะครับผมนะ โอเค เรามาโหลดสักพักหนึ่งก็แล้วกัน เรามาโหลดข้อมูลนะ เพราะสวนผมมันแบบผลไม้มันเยอะมากอะ โอเค น่าจะพอละ เนี่ย เดี๋ยวมาดูปลาหมึกกัน เนี่ยปลาหมึกก็ยัง คูลดาวน์ สิบห้า วิเหมือนเดิมนะครับผมนะ อย่างที่ผมบอกผมไม่รู้ผมจะแก้ยังไง เดี๋ยวผมลองวางดิ เก็บแล้ววางใหม่ไหม เอาแล้วเว้ย เฮ้ย ถ้าบั๊กหายก็คือเดี๋ยวได้สอนเลยอะ เก็บ แล้วก็วางใหม่ดิ เอาละกู หาเรื่องไง อุตส่าห์ทำติดละ หายปะ ไม่หาย what the fuck <laughs> แม่งไม่หายนะทุกคน เฮ้ย แล้วผมจะแก้ไง แล้วผมจะสอนยังไง แล้วผมมีปลาหมึกตัวเดียวอ่ะทุกคน <laughs> ผมมีปลาหมึกตัวเดียวแล้วผมจะสอนยังไงวะ <laughs> แม่ง ออกเข้าเกมก็ไม่หาย อันนี้ก็ไม่หายฮะทุกคน เดี๋ยวผมจะลองดึงลิงดิ ถ้าดึงลิงผมจะหายเพราะ เพราะว่ามันบั๊กที่ลิงนะทุกคน หายปะ ต้อง ต้องกดวิวดูว่า ไม่หาย <laughs> ผมก็ไม่รู้นะทุกคน ผมไม่รู้แล้วผมจะสอนยังไงแล้วทุกคน เพราะว่า <laughs> เพราะมันแก้ไม่ได้แล้วทุกคน นอกจากเกมมันจะแก้ให้ผมอะ เออ มันไม่หายอะ โอเค ลองวางใหม่อีกรอบดิ มันจะลดให้อีกวะ มันจะลดคูลดาวน์อีกขั้นปะทุกคน หรือว่าใส่วางใหม่แล้วมันจะหายปะ ไม่หายอยู่ดีนะทุกคน ไม่รู้แล้ว ผมไม่รู้จะแก้ยังไงแล้วทุกคน อันนี้ผมพูดจริง ผมไม่รู้นะ ว่ามันจะต้องแก้ยังไงละ อันนี้ <laughs> แก้ไงวะ แล้วผมจะสอนยังไงเนี่ย ผมต้องมีปลาหมึกอีกตัวเนี่ยถึงจะสอนได้เนี่ยทุกคน ก็สอนไม่ได้ดี <laughs> ผมไม่มีปลาหมึกสอนนะทุกคน <laughs> แม่งเอ้ย แต่ผมว่าถ้าไปเทรดอะ เอาไปเทรดแล้วก็เทรดกลับ ผมว่าน่าจะหายนะอันนี้ อืม ดูดิ ปลาหมึกทำงานอีกแล้ว เออ โอเค ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วกันนะครับผมนะ สำหรับใครที่แบบอยากให้สอนนะ บอกเทคนิคอะไรอย่างงี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะฮะ แล้วก็คอมเมนต์มานะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะมาสอนกันละกันนะครับผมนะ ผมไปขอหาวิธีก่อนนะครับผมนะ ก็คือมันแก้ไม่หายแล้วนะ ก็คือแบบเป็นแบบถาวรเลย นอกจากเกมมันจะอัปเดต patch นะครับ แล้วก็แก้นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ บาย ผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม บาย